เคยสงสัยไหมครับ ทำไมพระพุทธเจ้าถึงไม่เคยบอกให้เราเชื่อในสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้เลย แต่กลับเน้นย้ำให้ลองพิสูจน์ด้วยตัวเองอยู่เสมอ ลองนึกภาพตามนะ ผมกำลังนั่งสมาธิอยู่ อาจารย์ก็เดินมาบอกว่า นายต้องเชื่อสิวันนั่งแล้วจะสงบ ผมคงจะตอบกลับไปว่า เออ อาจารย์ครับ ผมยังรู้สึกปวดหลังอยู่เลย นั่นแหละครับ พระพุทธเจ้าฉลาดกว่านั้นเยอะ พระองค์รู้ว่าความเชื่อที่งมงายไม่ได้นำไปสู่ปัญญาที่แท้จริง สิ่งที่พระองค์สอนคืออริยมรรคมีองค์แปดหนทางสู่การดับทุกข์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องลงมือปฏิบัติเอง ลองพิจารณาดูสิครับ ความโกรธ ความโลภ ความหลง มันทำให้เราเป็นทุกข์จริงไหม แล้วการมีสติ การเมตตา มันช่วยให้เราสงบขึ้นได้จริงหรือเปล่า คำตอบเหล่านี้ไม่ได้อยู่ในตำรา แต่อยู่ในการลงมือปฏิบัติของเราเอง สรุปง่ายๆก็คือ พระพุทธเจ้าไม่ได้ต้องการลูกศิษย์ที่เชื่อฟังอย่างเดียว แต่ต้องการผู้ที่ฉลาด รู้จักใช้ปัญญา พิจารณาไตร่ตรอง และค้นพบความจริงด้วยตัวเองต่างหากครับ